Oh my god! <laughs> โอ้ย What the fuck? <laughs> Oh no! Oh no! ตอนแรกกำให้อัดเสียงอะเนี่ย Oh yeah! อ่าฮะ อ่าฮะ ปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> ตั้งชื่อคลิปไปว่า Bye Bye my Bow นะฮะ แล้วไปตีปั๊บติดพาม <laughs> ไม่ต้องดูหน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ใส่เสื้ออยู่ชุดนอนอยู่เลยโฮโฮโอเคฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีฮะอ้าวไปละ